ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ ท่านนายกสมาคมภาคเอกชน ท่านศิลปิน ท่านครูอาจารย์นะครับ นักเรียนนักศึกษาสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการเปิดงานแหล่งเรียนรู้กระบี่เมืองศิลปะ และงานนิทรรศการศิลป์ถิ่นใต้สู่งาน Thailand Biennale โคราช 2021 นะครับ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าประเทศไทยของเรามียุทธศาสตร์ชาติในการเป็นการนำในการพัฒนาในทุกๆมิติครับและในยุทธศาสตร์ชาตินั้นก็มีมิติเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับการสร้างความเข้มแข็งของประเทศการสร้างความโอกาสและความเสมอภาคนะครับซึ่งศิลปะนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับให้มีศักยภาพและทำให้เกิดการพัฒนาประเทศในองค์รวมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแต่ละภูมิภาคเรามีความเหมือนและความแตกต่างความโดดเด่นทางด้านศิลปะที่มีต้องเรียกว่ามีคุณค่าอย่างยิ่งครับต่อการที่จะต่อยอดส่งเสริมในจังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดกระบี่นะครับก็มีทั้งศิลปินรวมถึงในเรื่องของผู้คนในแวดวงศิลปะนะครับที่ได้ความสำคัญและก็ได้ร่วมกันนะครับทำให้เกิดงานสำคัญทางด้านศิลปะโดยเฉพาะศิลปะร่วมสมัยมาแล้วอย่างเช่นงาน Thailand Biennale จังหวัดกระบี่นะครับที่ได้เกิดขึ้นเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมาเป็นงานแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยนานาชาตินะครับจังหวัดกระบี่จึงเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการจัดงานในครั้งนั้น จนเป็นต้นมานะครับจังหวัดกระบี่ก็ได้ ฐานขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะนะครับและทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยก็ได้ ยกฐานะให้เมืองกระบี่นะครับจังหวัดกระบี่เป็นเมืองแห่งศิลปะอีกเมืองหนึ่งด้วย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็จะทำให้เกิดเรื่องของการต่อยอดความคิดนะครับเรื่องของการบ่มเพาะเยาวชนแล้วก็ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์กันสู่การพัฒนาจังหวัดกระบี่และก็จังหวัดภาคใต้ต่อไปได้ดีที่สุดนะครับและนอกเหนือจากนั้นศิลปะยังเป็นกิจกรรมหลักอย่างหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะครับให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไปได้ฉะนั้นจึงเป็นที่ประจักษ์ชัดนะครับว่าจังหวัดกระบี่เรามีความพร้อมทุกๆด้านในการเป็นเมืองศิลปะแล้วก็นำเอาศิลปะมาพัฒนาจังหวัดและภูมิภาคจังหวัดภาคใต้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้ต่อไปในที่สุดครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนทำให้งานแหล่งเรียนรู้เมืองกระบี่และก็นิทรรศการศิลป์ถิ่นใต้เตรียมความพร้อมสู่ Thailand Biennale โคราชในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดการ ต้องเรียกว่าเกิดความสำเร็จนะครับได้อย่างดีที่สุดต่อไป หากปราศจากความร่วมมือจากทุกภาคส่วนงานนี้ก็ จะไม่สำเร็จและก็จะเกิดขึ้นได้อย่างนี้แน่นอนครับบัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรมงคลแล้วนะครับผมขอเชิญทุกท่านร่วมกันเปิดแหล่งเรียนรู้กระบี่เมืองศิลปะและนิทรรศการศิลป์ถิ่นใต้เตรียมความพร้อมสู่ Thailand Biennale โคราช 2021 ครับขอขอบคุณครับ